Hello everyone สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้วันได้สั่งอาหารทะเลสดจากร้านเจนาสามย่านมานะคะ ซึ่งแพ็คมาอย่างดีเลย โปะด้วยน้ำแข็งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันจะพาไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็แพ็คใส่ถุงมานะคะ นี่ได้เมนูแล้วอยู่บ้านนะคะ เราก็สั่งมาทานได้โดยที่เราไม่ต้องออกไปนะคะ อันนี้วันก็จะแช่ล้างไว้ก่อนนะคะ วันก็ใส่เกลือนะคะ น้ำเกลือแช่ล้างไว้ก่อนนะคะ ค่ะอันนี้ก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอยสดมากๆค่ะ โอเคค่ะ วันก็ จะ นำหอยนะคะ ไปทำการต้มนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เราก็จะมีเครื่องสมุนไพรทำให้หอมนะคะ ก็จะมีข่า ใบมะกรูด และก็ตะไคร้ค่ะ วันก็จะนำเกลือใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด วันก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ น้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หอยหวานลงไปนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านิดหน่อยค่ะ ก็จะต้มหอยหวานทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ นี่นะคะได้กลิ่นหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูดมากๆเลยนะคะ อันนี้วันก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ หอยสดมากๆค่ะ ขาแบบอวบเลยอะค่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ตามภาพเลยนะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ส่วนตัววันก็ชอบกินหอยหวานต้มนะคะ วันคิดว่าได้เนื้อดีค่ะ เคยทานแบบย่างนะคะ รู้สึกแห้งไปอะค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่วันชอบทานหอยหวานต้มนะคะ อันนี้ก็สุกได้ที่แล้ว หอมมากมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันก็จะนำหอยหวานนะคะ ขึ้นไปน็อกน้ำเย็นอีกทีนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบอร่อยอีกทีค่ะ เครื่องปรุงที่วันจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ ที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้รสชาติอร่อยเลยนะคะ ก็คือนมสดค่ะ ทำให้น้ำจิ้มเราเข้มข้นมันอร่อยค่ะ และอันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ มีพริกกระเทียม รากผักชีนะคะ แล้วก็มะนาว 5 ลูก วันนี้มะนาวแป้นสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ วันก็จะใส่รากผักชีพริกกระเทียมลงไปนะคะ ในโถปั่นนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ นมสดค่ะ นมสดใส่ลงไปเลย นมสด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมะนาว อันนี้ก็เม็ดนะคะ แล้วก็ไม่ใส่นะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บวันจะใส่ผสมกับ น้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ คลุกเคล้ากับน้ำตาลทราย นะคะ โอเค เดี๋ยววันก็มาทำการปั่นค่ะ โอเค วันก็ ปิดฝานะคะ แล้วก็ทำการปั่นเลยค่ะ วันก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันก็ขอชิมหน่อยว่าวันจะต้อง เติมอะไรบ้าง ต้องเติมอะไรลงไปอีกนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว วันก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ ที่วันเตรียมไว้ วันนี้น้ำจิ้มสะใจ โอ้โห perfect ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะคะ ทำตามที่วันใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำให้อร่อยได้นะคะ รสชาติเข้มข้นค่ะ นี่นะคะ แล้ววันก็จะแกล้มด้วย เดี๋ยวนะ สมองไม่ทำงาน แกล้มด้วยแครอทค่ะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะ วันมีผักแค่นี้นะ ก็ประดิษฐ์ประดอยให้สวยหน่อยค่ะ ทานแบบสวยๆอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าหอยนี่หวานจริงๆเลยค่ะ กรอบอร่อยนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะ สดๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งมาทานได้นะคะ ร้านเจนานะคะ ตลาดสามย่าน เดี๋ยววันจะแปะ ชื่อร้านไว้อีกทีหนึ่งนะคะ อาหารเขาสดจริงๆค่ะ อันนี้วันได้หอยมานี่ก็คือ ยังเป็นอยู่เลยนะคะ ไม่ได้แช่ฟรีซนะคะ อันนี้ ก็ชื่นชมนะคะ ร้านนี้นะคะ ประทับใจค่ะ ก็จะมี วันหน้าวันก็จะสั่งอย่างอื่นใหม่นะคะ พวกปลาหมึกกุ้งหอยปูปลานะคะ นี่นะคะ วันก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ให้มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ วันก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ Thank you everyone. Bye bye. ปิ๊บปิ๊บ น่าทานไหมเอ่ย